ถ้าวันนี้คุณจะสู้อุปสรรคกรรม คุณต้องสู้ด้วยบุญเท่านั้นค่ะ ถ้าชีวิตของคุณยังรู้สึกว่ามืดแปดด้านหรือ สามร้อยหกสิบ องศา สิ่งที่จะเป็นแสงสว่างนำทางให้กับชีวิตของคุณ นั่นก็คือบุญค่ะ บุญคือทางรอดไม่ใช่ทางเลือกนะคะ บุญคือทางเดียวที่จะทำให้คุณได้รอดจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น บุญไม่ใช่แค่ทางเลือก หลายคนค่ะรู้สึกสับสนกับชีวิต เพราะไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงกับชีวิต ถ้าวันนี้คุณยังรู้สึกว่าเริ่มต้นให้กับชีวิตตัวเองไม่ถูก คุณต้องเลือกที่จะเอาบุญมาเป็นทางรอด ไม่ใช่ทางเลือก และมันก็คือเรื่องจริงค่ะ การที่เรายึดติดของคำว่าบุญคือทางรอดไม่ใช่ทางเลือก เพราะบุญจะสามารถทำให้เราได้พบกับแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ แต่ถ้าเมื่อใดเรายังไม่เชื่อและศรัทธาในบุญที่เราทำ คุณก็จะไม่ได้ค้นพบ เพราะว่าพลังงานนี้เป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็น แต่สามารถพลิกชีวิตของเราได้จริงๆ ทางรอดของชีวิตนั่นก็คือการนำบุญมาเป็นทาง มาเป็นเส้นทางเปิดทางให้กับเรา อย่างเช่นการสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิ สามารถพลิกชีวิตและเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้จริงๆ เพราะบุญคือทางรอดและก็ไม่ใช่ทางเลือก สิ่งเดียวที่คุณจะต้องเริ่มต้นและลงมือทำในตอนนี้นะคะ คือการทำจิตใจให้มีสติ ทำหัวใจของคุณให้ปล่อยวางให้โล่งให้ได้ เมื่อทุกอย่างทำได้หันหน้าเข้าหาบุญ โดยการนั่งสมาธิเงียบๆ การสวดมนต์ภาวนา สร้างบุญใหม่ค่ะ ไม่ได้สร้างกรรมใหม่นะคะ เพราะตราบใดที่คุณไม่สร้างบุญใหม่ คุณจะรอให้บุญเก่ามาช่วยคุณ มันคงจะนานและมันอาจจะสายเกินไปก็ได้ วันนี้การสร้างบุญใหม่ คุณไม่ต้องไปแข่งบุญแข่งวาสนาแข่งอะไรกับใครเลย แต่มันอยู่ที่คุณตัดสินใจสร้างบุญใหม่ให้กับตัวคุณเองหรือเปล่า เมื่อคุณตัดสินใจสร้างบุญใหม่ให้กับตัวเอง คุณก็จะได้รับบุญใหม่ และบุญใหม่ที่คุณสร้างเนี่ยแหละค่ะ จะส่งผลให้กับคุณได้พบกับแสงสว่างของทางออก กับเหตุการณ์ปัญหาที่เกิดขึ้นกับในตอนนี้ การสร้างบุญใหม่จะทำให้คุณได้สามารถเปลี่ยนแปลงและพลิกชีวิตให้กลับมายืนใหม่ได้อีกครั้ง การที่เราไม่เติมบุญใหม่ให้กับตัวเราเอง รอแต่บุญเก่ากลับมา คุณอย่าลืมนะคะว่าในอดีตเราทำทั้งกรรม ทำทั้งบุญ อะไรต่อมีอะไรมามากมายมหาศาล ซึ่งเราไม่สามารถย้อนกลับไปดูอดีตได้ เราไม่สามารถย้อนกลับไปดูอดีตชาติตั้งแต่กี่ภพกี่ชาติได้ แต่ณตอนนี้เรารู้แล้วว่าปัจจุบันเรายังมีลมหายใจอยู่ ยังมีชีวิตอยู่ การสร้างบุญใหม่คือการสร้างบารมีใหม่ ไม่ต้องไปแข่งบุญกับใครเลยค่ะ เพราะวิธีการสร้างบุญใหม่ให้กับตัวเราเอง ง่ายๆโดยที่ไม่ต้องใช้เงิน นั่นก็คือการสวดมนต์นั่งสมาธิ บุญสองบุญนี้ค่ะช่วยเปลี่ยนแปลงพลิกชีวิตของคุณอย่างมหาศาล และมันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนมานักต่อนัก ที่เชื่อศรัทธาและลงมือทำการไม่พูดถึงเรื่องราวที่ไม่ดี การไม่กล่าวบ่น การไม่กล่าวโทษ ก็เป็นการสร้างบุญทางปากของเรา ที่เราไม่สร้างกรรม ไม่สร้างกรรมไม่ดีจากปากของเราเองค่ะ หยุดพูดถึงแต่เรื่องราวที่ไม่ดี หยุดพูดถึงใคร หยุดพูดถึงอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสิ่งที่ไม่ดี เมื่อคุณหยุดได้ตรงนี้ นี่ก็คือเป็นการสร้างบุญให้กับตัวคุณเอง นอกจากการหยุดเรื่องราวทุกอย่าง สิ่งสำคัญที่คุณจะต้องยึดมั่น ไว้เป็นที่พึ่งในหัวใจของคุณ นั่นก็คือการสวดมนต์นั่งสมาธิ ไม่ว่าวันนี้ค่ะ เราทุกคนจะอยู่ศาสนาใด นับถืออะไร ถ้าคุณมีที่พึ่งทางใจ คุณจงสร้างบุญด้วยหัวใจของคุณค่ะ และเป็นการสร้างบุญที่คุณไม่ได้เสียเงินแม้แต่บาทเดียว แต่มันทำให้คุณสามารถเปลี่ยนแปลงและพลิกชีวิตได้พบหนทางการออกของชีวิตอย่างปาฏิหาริย์อย่างอัศจรรย์ คุณไม่ต้องรอหรอกค่ะว่าบุญที่คุณสร้างไปจะแสดงผลจะผลิดอกออกผลให้คุณเมื่อไหร่ แต่คุณต้องทำด้วยหัวใจที่มุ่งมั่นและศรัทธา ทำเหมือนเป็นกิจวัตรประจำวันของเรา ที่ถ้าเราไม่ได้อาบน้ำแปรงฟันเราก็อยู่ไม่ได้ ดังนั้นค่ะ ทำไปเลย ทำไปเรื่อยๆ ทำไปโดยไม่ต้องรอผล ไม่ต้องหวังผล ว่าเราจะได้บุญตอนไหน บุญจะมาช่วยเราตอนไหน แต่ถ้าเราทำด้วยหัวใจของเรา ทำด้วยความปิติสุข ทำด้วยความยินดี รับรองบุญที่คุณทำด้วยหัวใจ โดยที่ไม่หวังผล มันจะเกิดอิทธิฤทธิ์และปาฏิหาริย์ แต่ถ้าคุณทำแล้วคุณรอคอย คุณทำแล้วคุณเรียกร้อง คุณทำแล้วคุณบ่นว่า สวดมนต์ก็เยอะ นั่งสมาธิก็เยอะ บุญไม่เห็นจะช่วยอะไรสักที นั่นแหละค่ะ คุณรอคอย คุณจะไม่ได้บุญ นอกจากจะกลายเป็นคุณสร้างบาปแทน